สวัสดีค่ะ หนูมาสวัสดีวันวาเลนไทน์กับ FC ค่ะนะลูกนะ หนูทองมีผูกโบลูกหัวใจมา สวัสดีวันวาเลนไทน์ เด็กๆคึกคักค่ะ คึกคักเล่นกันในกระบะ เป็นโบเป็นกิฟต์นะคะ แม่ก็เลยเอาติดใส่ปลอกคอน้องเฉยๆค่ะ ไม่ชิน ไม่ชิน เดี๋ยวแม่เอาออกให้ลูก สงสัยแม่ต้องติดเองแล้วล่ะค่ะ โบ <laughs> ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่คึกคักกันใหญ่เลย แม่ลูกเขาเล่นกัน วันวาเลนไทน์แล้วสนุกคึกคักนะลูกนะ มาส่งความสุขให้ FC ค่ะนะลูกนะ ทั้งพี่ใหญ่ของเราทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลาง รุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นกลาง มีหมดเลยค่ะ รุ่นเล็กแล้วก็สนุกคึกคัก สองสาวของเราไม่ชินกับโบที่แม่ใส่ให้ เด็กๆชอบกระบะมากเลยค่ะ ชอบตะกร้ามากเลย แม่กิ่งเองก็ต้องขอบคุณคุณเอกสิทธิ์นะคะ ที่ส่งตะกร้ามาให้เด็กๆนั่งเล่นกัน เด็กๆเข้าไปเล่นแล้วก็เข้าไปนั่งกันอยู่ในนั้นค่ะ อ่ะ ไปไปมามากลายเป็นมาอ้อนแม่นอนอ้อนแม่ซะละแท้ โตแล้วนะลูกโตเป็นหนุ่มแล้วนะอ้อนแม่เหรอ ฮะ โตเป็นหนุ่มแล้ววันนี้วันวาเลนไทน์แล้ว มาลูกมาเดี๋ยวแม่เอาออกให้ แม่ออกให้นะลูกนะ นี่ไงลูก นี่ไง เด็กๆไม่ชินค่ะ นี่ไงลูก บ้านของเรามีสองสาวนะคะทองมีกับทองมาศ วัยละอ่อน วัยละอ่อนเราจะมีสองสาว โอ้อ้ออ้ออ้อกระโดดขึ้นไปหาแม่ทองแท่ง แม่เขาก็กำลังเล่นของเขาอยู่ดีๆ สาวน้อยของเราติดโบวันวาเลนไทน์ค่ะ ดูอาการนะคะว่าจะเป็นยังไง จะยอมให้แม่ติดโบให้ไหม ทองมีทองมาศค่ะ ทองมีไม่ค่อยเท่าไหร่ ทองมาศน้องยังไม่ชิน สวัสดีค่ะ วันนี้สาวน้อยทองมี มาสวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ ทองมีกับทองหยิบ สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ นะลูกนะ